ปีห้าเก้าครับเจ้าช้างไวไฟ ผมถ่ายในน้ำไม่ได้ครับเพราะว่า มันเปื้อนครับเดี๋ยวเราเปื้อนอีก เพราะว่าโคลนเต็มเลยครับ <laughs> ตกใจหมดเลยครับ เดินทางปลอดภัยครับ อ่าเดินทางครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้ำพัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวครับ พาพี่น้องนะครับมาชมรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟ ปีห้าเก้าครับพี่น้อง คันเมื่อวานนี่ครับวันนี้เจออีกแล้วครับ คันที่ติดลมครับเมื่อวาน โอ้โหติดลมเมื่อวานนี่นี่รถยังเปื้อนอยู่เลยครับ เป็นปีห้าเก้าครับตอนนี้มาเกี่ยวอีกหนึ่งจุดครับผม คนละที่ครับเกี่ยวแถวบ้านนี่ครับ ปีห้าเก้าเจ้าช้างไวไฟ รถสวยมากเลยครับสีแดง ปีห้าเก้าครับเจ้าช้าง รุ่นใหญ่ครับ เจ้ายักษ์ ให้ได้ครับรุ่นนี้ใหญ่มากครับรายละเอียดนี่ แต่ว่าใช้ได้ครับ งานเกี่ยวข้าวนาปรังครับ นกเยอะมากครับ อืมครับจะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียว ปีห้าเก้าเจ้าช้างไวไฟ เมื่อวานในติดลมครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกครับวันนี้สบายสบาย ปีห้าเก้าครับเจ้าช้างไวไฟ ผมถ่ายในน้ำไม่ได้ครับเพราะว่า มันเปื้อนครับเดี๋ยวเราเปื้อนอีก เพราะว่าโคลนเต็มเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเหลือครึ่งเดียวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเหลือตรงนี้ครึ่งครับแล้วก็เสร็จเลย นี่ตรงนี้ นี่จะเป็นเทรลเลอร์ครับ โอ้คันนี้เป็นเทรลเลอร์ซีรีส์ห้าร้อยเองครับ อ๋อเป็นซีรีส์ห้าร้อยครับแม่เทรลเลอร์เป็นซีรีส์ห้าร้อยครับผม มาจากพิษณุโลกครับคันนี้นี่เทรลเลอร์ ไหนดู อู่อะไรเนาะนี่สีแดงสวยเลยครับนี่ นี่เทรลเลอร์อยู่นี่ครับ เป็นน่าจะเป็นกี่แรงเนาะนี่ สองร้อยห้าสิบเอ็ดแรงม้าครับน่าจะเป็นสองร้อยห้าสิบเอ็ดแรงม้าคันนี้ แม่ไม่เคยเห็นนะทุกคนหัวนี้นี่ ผมเจอแต่พวกรุ่นเก่าที่เขาทำอ่ะนี่ สวยเลยครับคันนี้ ใช้ได้เลย กันชนหน้าสวยเลยครับ อู่ไหนเนี่ยนี่ตูมีแต่บ้านโป่งครับ ไม่มีอู่นะอู่อะไรเนี่ย อืมไม่มีอู่อ่ะทุกคนไม่เห็นอู่อ่ะถ้าอู่มันจะเป็นสติกเกอร์ติดอยู่ นี่ นี่น่าจะทำนะนี่ผมถ้าซื้อสิบล้อเนี่ยอู้ผมทำเทรลเลอร์เลย เนี่ยเนี่ย สวยนะสวย จริงๆให้ดูรายละเอียดครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ดแรงม้า เอฟ เอ็ม แปด เจ ครับ Euro สาม นะครับ สวยมาก หางหลังครับ นี่คันนี้หรือเปล่าที่ผมถ่ายเป็นเจรถเกี่ยวที่ผมถ่าย น่าจะเป็นคันนี้แหละ อู่ไหนเนี่ยไม่มีอู่ครับ นี่บังฝุ่นในรังนี่สวยเลยครับ หางเทเลอร์ทำมาดีมาก เป๊กรายละเอียดก็สวยมากครับคันนี้ นี่ยางครับ ไม่ไม่เคยเห็นนะโอ้จะได้เห็นซีรีส์ห้าร้อยทำแบบนี้ครับ นี่สวยนี่ ไม่ คุณ นี่ครับสวยสวย ไม่เคยเห็นนะคันนี้ ตอนนี้กำลังเทข้าวตอนนี้กำลังเทข้าวอยู่นะครับตอนนี้ นี่เทข้าวใส่กระสอบครับผมแต่ถ้าแถวบ้านเขาจะชอบใส่กระสอบครับผมครับ ตอนนี้ก็กำลังเทข้าวครับผมโอเคจะนั่งแล้วเป็นยังไงไม่เคยนั่ง ใช่โอ้ภายใน โอ้ วี ไอ พี เลย สองหกศูนย์นะไม่ใช่สองห้าหนึ่งนึกว่าสองห้าหนึ่ง
สองศูนย์
อ๋อสองหก อ๋อตัวนี้เป็นโลไฮเหรอเกียร์ตัวนี้
เยตัน
อ๋อเกตัน อ๋อ สวยนี่คันนี้ ทำเองนึกว่ามีอู่ <laughs> ไม่ใช่ ต่อนาท่อมต่อนาท่อม อือหือสวยสวย นี่ต้องเปิดไฟขอทางครับ สัญญาณนะครับ เป็นสองหกศูนย์ครับ ไม่ใช่สองห้า สองหกศูนย์แรงม้า โอเค นี่ครับ เกตันอ๋อนี่ ไม่เคยเห็นนะคันนี้ เจอแต่รุ่นเก่าครับ ทำกันเองครับคันนี้ อ๋อกดตรงนี้เลยเหรอตรงนี้อ๋อ กดข้างในครับ อ่ะ ไม่ อืม เราต้องไปดูมุมล่างครับว่าเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะ ถ่ายมุมล่างกัน นี่ครับสวยมากคันนี้ไปดูข้างล่างกันว่าเป็นไง ปิดก่อนนะ เดี๋ยวเราถ่ายมุม รถไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวมองซ้ายมองขวาก่อนนะ โอเคมาแล้ว ไม่มีนะ นี่ครับภายในสวยครับ วี ไอ พี ครับทำกันเองครับผมไม่ได้ทำอู่ สวยครับสวยเดี๋ยวมาดูรถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์ครับ เดี๋ยวจะไปต่ออำเภอนาท่อมครับเดี๋ยวคันนี้จะไปนาท่อมครับเอารอเลยครับคันนี้ เป็นซีรีส์ห้าร้อย เครื่องสองหกครับไม่ใช่สามไม่ใช่สองห้าครับเป็นสองหกศูนย์ครับ ไฟเลี้ยวก็นี่มีไฟเพดานครับสวยงามครับ มาแล้ว เดี๋ยวหลบก่อนนะเดี๋ยวรถหล่นใส่ไม่ได้อันตราย เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ ขึ้นแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วไปต่อนาท่อมครับคันนี้ ต่องานนาท่อม แหมไม่เคยเห็นนะทุกคน สวยอะซีรีส์ห้าร้อยทำอะทุกคนเนี่ย แม่อยากทำอะสวยอะทุกคน ถ้าผมทำนะโอ้ผมจะ แต่งแบบยังไงนะใส่กระจกเยอะๆแล้วก็แต่งไฟ แต่งไฟหน้าเนี่ยชุดข้างหน้าเนี่ยโอ้ แต่งครับชอบวัยรุ่นแต่ง แล้วก็จะมีพี่ก็โบกครับโบกสัญญาณนะผม สัญญาณนะ ต่ออำเภอนาท่อม โอเคครับเรียบร้อย เก็บขาเทรลเลอร์ครับเรียบร้อยครับผม แหมสวยเลยครับ แดงคู่เลยครับคู่กับรถเกี่ยวเลยสงสัยชอบสีแดงครับ <laughs> นี่รถเกี่ยวแดงเทรลเลอร์ก็แดงครับสวยเลย โอ้ตัว ไม่เคยเห็นอะซีรีส์ทำ สวยอะนึกว่าทำไม่ได้ทีแรก ถ้ามีวิกเตอร์มานี่จะเทพกว่านี้นะครับ อ่ะไปครับเดินทางครับ เก็บขานี่จะเป็นระบบเก็บไว้เก็บข้างในรถนะครับ ไปครับเดินทางครับผมเดินทางต่ออำเภอนาท่อม ไปครับเดินทางปลอดภัยครับผม ไปแล้ว <laughs> แต่อยู่ฝั่งข้างด้วยเนี่ยครับลงเล็บแม่ นั่งอัดสามคนเล็บคันนี้ ไป <laughs> ตกใจหมดเลยครับ เดินทางปลอดภัยครับ อ่าเดินทางครับผมโอเคครับจบแล้วก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย